สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ชมผู้ชมและผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่ในเที่ยวลองของเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ เราจะไปที่ไหนครับน้องแอม
วัดสาขาค่ะ อยู่ฝั่งพระสมุทรเจดีย์ค่ะ
วัดสาขานะครับ ก็อยู่สมุทรปราการเหมือนเดิม แต่วันนี้เราข้ามฝั่งไปทางพระสมุทรเจดีย์นะครับ เพื่อจะไปวัดสาขา วัดสาขานี่มีประวัติความเป็นมาไงครับน้องแอม
มันไปอ่านที่วัดแล้วกัน
<laughs> โอเคครับ วันนี้ก็มีเมย์มีน้องแอมแล้วก็มีคุณแม่นะครับ3 คนวันนี้ก็จะเดินทางเที่ยวที่วัดสาขาไปกราบนมัสการพระที่โบสถ์กัน ยังไงเดี๋ยวติดตามก็แล้วกันนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่วัดสาขา อยู่ตำบลนาเกลือ อำเภอ
พระสมุทรเจดีย์จ้ะ
แล้วก็จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งมาถึงแล้วก็จะหาที่จอดรถก่อน เป็นอันดับแรกบอกเลยว่าผู้คนเข้ามาที่วัดนี้เยอะนะครับ
มันได้อยู่แม่มีอยู่ 169
ตอนนี้ ตอนนี้คือเที่ยงตรงอ่ะ ประมาณเที่ยง 10 เที่ยง 15 อยู่ในระหว่างเที่ยงแล้วก็
หิวข้าวแล้วจ้ะ
อีกแล้วเหรอ <laughs> เพิ่งกินมาไม่ใช่เหรอ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตจอดรถกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาจอดรถ บริเวณหลังโรงเรียน ใช่ไหมฮะ น้องแอม
หลังโรงเรียนวัดบ้านสาขา
โรงเรียนวัดบ้านสาขา ก็ด้านหลังจะมีที่จอดเยอะมากครับ ประมาณสัก 500 ถึง 600 คันนะฮะ แล้วเราเดี๋ยวเดินเข้าไปในวัดกันก่อน โอเคครับ เดินตามกัน โอเคครับคุณผู้ชมที่ได้เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือพระปรางที่วัดสาขานะครับแต่เดิม พระปราง พระปรางเนี้ยจะตั้งตรงเป็นตะหง่าน โดยที่ไม่เอียงนะครับจน เวลาผ่านไปมีน้ำทะเลขึ้นมาท่วมมาซัดแล้วก็ทำให้ดินทรุดนะครับจนทำให้พระปราง องค์นี้ครับ ได้เอียงลงแล้วก็ หยุดการเอียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ผมจะเดินรอบแล้วหนึ่งรอบ ก็ ดูจากความสวยงามตอนนี้ก็น่าจะ หลายยุค โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย โอเคครับตอนนี้ผมกับน้องแอมก็มานั่งพักเหนื่อยก่อน หลังจากที่เดินจาก ที่จอดรถแล้วก็มาถึงหน้าวัดนะฮะตอนนี้ก็อยู่ข้างๆบ่อ ปลาคาร์ฟ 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 อยากเห็นบ้างว่าหน้าตาปลาคาร์ฟเป็นไง อ๋ออยากเห็นใช่ไหมแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวผมให้ดูหน้าปลาคาร์ฟนะ โอเคครับกันน้ำแล้วก็ test ซะหน่อย นานแล้วไม่ได้ test ดำน้ำเลยช่วงนี้ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าพระสังฆจายนะครับ พระสังฆจายมหาลาภถ้าใครที่ผ่านไปผ่านมาวัดสาขาก็มากราบนมัสการได้ เอาละ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตรงอื่นก่อนนะ โอเคครับตอนนี้น้องแอมกับแม่ก็ ไหว้พระอยู่ด้านหน้าของโบสถ์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะดูข้างในกันนะครับเดี๋ยวรอผม ไหว้พระแป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
แต่ช้าๆ จึงสะสมอารมณ์ ถอดรองเท้าไว้ก่อน
อ๋อเหรอ เอาไป
เลี้ยวซ้ายค่ะ
ซ้ายซ้ายครับซ้าย เอาไป
เข้าห้องนี้ก่อนก็ได้
โอเคครับหลังจากออกมาจากพิพิธภัณฑ์ เทพยันตานยันตานะครับก็ เดินออกมาก็เจอ นี่ครับ พระสมหวัง เดี๋ยวให้น้องแอมเขา กราบนมัสการกัน เทพสมหวัง เคสต่อไปไปไหนนะ
ไปห้องพระ
ไปห้องพระ
เนี่ยจ้ะห้องพระ
อ๋อโอเค ห้องพระ
เขาเรียกอะไรนะที่คล้ายกับเป็น
เข้านมัสการพระเกจิใช่
ซื้ออาหารปลาให้อาหารแห้งปลา
จา นะครับแล้วก็คุณสอนชัย มะเดื่อ เด็กชายพระวินกรที่รักและครอบครัว100 บาท ครับช่วงนี้ขอประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าของรถ
ระวังลื่น
หมายเลขทะเบียนสเสือหอฐาน5042กทม
อันนี้เรามาไหว้
ประตู
พระราหูใช่ไหมฮะ
นะครับสีบรอนซ์
ใช่ค่ะลอด
โอเค
จอดบริเวณ
เออ
ข้างกำแพงโรงเรียน
วิหารแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปลอดใต้ท้องช้างมันข้างในมันมี
ขอความอนุเคราะห์รบกวนเวลาของท่าน
เขาเรียกว่าอะไรนะรอย
ได้โปรดช่วยขยับรถด้วยนะครับ
รอยดอกบัว
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไหว้พระราหูก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่
ซึ่งตรงนั้นจะเป็นจุดที่รถส่งเข้า
ด้านในเหมือนเดิม
กลัวว่ารถ เราประชาสัมพันธ์เจ้าของรถอีกครั้งหนึ่ง สเสือ ฐาน5042กทม
ขอเหรียญหน่อย
น้องแอมจะลอยบัวนะฮะ
เดี๋ยวเนี่ย
โอเคครับ
ถ้ามีเหรียญบาทโยนลง
อืม
โยนให้ลงคลอง
เขาว่าจะขึ้นสวรรค์ใช่ไหม เฮ้ยจริงๆ ตอนเด็กๆอ่ะ นี่ไง
ลอยสายต่ำไปรับใช้โยน
ด้วยบุญกุศลขอให้โยน
ประมาณว่าถ้าโยนเข้าแล้วเหมือนกับทรัพย์จะเข้ามาหาเราเยอะๆอะไรประมาณเนี้ย
โยน อ่า
เข้าไหม
ก็เข้าไปแล้ว
อ้าวเหรอ
เออ
ไหนหนูอ่ะ
อ่ะนี่นี่นี่
หนูไม่ได้โยนอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวควักเหรียญกันเอาเหรียญอะไร
เหรียญเลยก็ได้
เอาเหรียญบาทไปแล้วกันนะให้2 บาท นะ
อันนี้คือสนุกแล้วใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์
หนูไม่รู้เข้าไม่เข้าก็ตามนั้นล่ะ
หมดแล้วฮะ2 บาทในพริบตา วันนี้กรุแตกนะเนี่ย
อันนี้ คล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรนะ
พระพี่พระน้องเหรอ ใช่ไหม
ตัว อธิบายไม่ถูก
ไม่ใช่พระผุดใช่ไหม
เอออาจจะเป็นไปได้ มันไม่มีประวัติบอก ติดพระหนึ่งแล้วก็ติดฐานนี้หนึ่ง
อ๋อโอเค เนี่ยครับ ทองที่เหลือที่ได้มาจากด้านหน้าก็จะมาติด
เขาจะมีให้มาสามแผ่น
ที่องค์พระหนึ่งแล้วก็ ติดที่ฐานตรงนี้หนึ่งนะครับน้องแอมบอกมา โอเค โอเคครับต่อไปเราก็จะออกจาก ข้างใต้ฐานเพื่อลอดท้องช้าง แล้วก็เสียงดังมาก แล้วก็เสียงดังมากโอเคครับขอลอดก่อนให้แอมลอดก่อนไป
เลี้ยวขวาด้านนี้เลยครับเลี้ยวขวาไปจะมีห้องอยู่สองห้องแวะไปที่ห้องเลยนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายด้านนู้นก็ศาลาค่ะ
โอ้ ใต้ฐานก็จะมีรูปปูนปั้นนะครับ เป็น ตามปี ตามวันเนี่ยตามวัน วันอาทิตย์ก็จะเป็นมังกรนะครับ จันทร์เป็นม้าอังคารเป็นวัวอะไรทำนองนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปด้านนอก กันก่อน
บอกว่าทำเราไม่สบายใจเชื่อผม ทำดีไว้อย่างเดียวพอทำดีทำบุญอย่างเดียวจบอย่างอื่นก็สู้เราไม่ได้
โอเค เดี๋ยวเราเดินออกไปทางด้านนอกกันนะครับ แล้วก็ นี่อ๋อนี่ไงปู่ชี บารมีปู่ชีวก
แม่อยู่ไหนอ่ะ
โกมา อ๋อ พ่อปู่ชีวก ตอนนี้ไหว้พระเสร็จแล้วก็มาหาอะไรกินใช่ไหม เอาเลยแม่กินก่อนเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็กราบนมัสการพระด้านในแล้วก็เดินตลาดเรียบร้อยแล้วก็บอกว่า ขอบอกก่อนเลยว่าคนเยอะครับ คนเยอะแล้วก็วัดสวยนะ การเดินทางก็ไม่ยากลำบากนะ อาจจะเปิด GPS มาก็ได้ แล้วก็ ถ้าใครมีจิตศรัทธาจะร่วมสร้างโบสถ์อะไรเงี้ย ก็สามารถ บริจาคกันได้ที่วัดสาขาโดยตรงครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe Like Share เพจเที่ยวลองของ Facebook เที่ยวลองของ Facebook ตากล้องในเมย์แล้วก็ IG Luck_sa_nook นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอตัวลากลับก่อน ได้ยินไหมเนี่ย บอกเลยว่า ใส่แมสนี่คือมันอึดอัดนะเวลาพูดอะแต่พอได้พูดนี่ก็ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ